สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นต่อคลิปที่แล้วนะคะ ในการเลี้ยงแพะนะคะ อันนี้ก็เป็นแพะที่ว่าเพิ่งคลอดออกมานะคะ ที่ว่าถ้าเกิดใครได้ชมก็จะได้เห็นกันนะคะ ว่าเขาชื่อน้องดาวนะคะ ค่ะ เป็นหยังก็จังมาคลุกคลีกับคนแบบนี้นะจ๊ะเนาะ ก็จะได้มาฟังกันนะคะ ว่าเป็นหยังคือจังตามตูดคนเลี้ยงแบบนี้นะคะ ก็ได้ติดตามกันค่ะ ค่ะนี่เขาก็ได้กระโดดขึ้นเก้าอี้เองเลยนะคะ อันนี้ก็ได้ประมาณสองอาทิตย์ค่ะ ก็ได้แม่ก็ได้ป้อนนมนะคะ ป้อนนมให้ อันนี้ก็เป็นป้อนน้ำให้ค่ะ ป้อนน้ำเขาก็จะกินแบบนี้ค่ะทุกมื้อทุกมื้อค่ะ ก็ได้เลี้ยงเขาแบบนี้นะคะ เลี้ยงเขาทุกมื้อนะคะ เขาก็ติดคนนะคะ ตอนนี้เขาติดคนค่ะ แบบที่ว่าเดินไปไหนก็ตามตูดแบบเนี้ยค่ะ ตามตูดคนเลี้ยงแล้วก็เดินเข้าไปในบ้านแบบนี้ค่ะ เห็นคนกินหยังก็อยากกินแบบนี้จ้ะ อันนี้ก็เป็นการป้อนนมอีกเช่นเคยนะคะ กับป้อนนมป้อนน้ำแบบนี้แหละค่ะ ดูเขากินสิคะ เขากินแบบเหมือนหิวแบบ เหมือนบ่เคยได้กินมาก่อนแบบนี้ค่ะ อันนี้อายุเขาก็ประมาณเกือบเดือน สองอาทิตย์สามอาทิตย์ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าได้เลี้ยงเขาแล้วก็ก็ฮักเนาะจ้ะเนาะ บ่ว่าจะเป็นคนหรือหรือว่าจะเป็นสัตว์เนาะค่ะเนาะ ก็ฮักเขาแบบนี้แหละค่ะ อันนี้พ่อก็ขี้เล่นค่ะ อุ้มเขาไปหลังบ้านนะคะ อุ้มเขาไปหลังบ้าน เพื่อที่จะให้เขาแบบไปกินหญ้าเองนะคะ สอนให้เขาแบบกินหญ้าเอง หากินเองแบบนี้ค่ะ ก็ได้เลี้ยงก็ไปไหนบ่ได้เด้อจ้ะ ก็อยู่งี้จ้ะ แพะตัวน้อยๆนี่ น่ารักน่ารักเนาะ อันนี้ก็ได้เล่นกับเขานะคะ ได้เดินเล่นกับเขา แม่ก็เรียก เขาก็ชื่อน้องดาวนะคะ เขาเขาจำชื่อเขาได้นะคะ เขาบอกถ้าเกิดว่าเรียกถ้าเกิดว่าเรียกดาวแบบนี้ค่ะ เขาก็เขาก็เดินตามนะคะ เดินตามแม่ค่ะ เดินตามแม่ เดินตามพ่อแล้วค่ะ ถ้าเกิดเรียกเขาก็เดินตาม อันนี้ก็เหี่ยวนะคะ ดูพ่อก็ไปเตะก้นเขา ก็จะได้เริ่ม ให้หากิน เด็ดใบไม้กินนะคะ อยู่หลังบ้านล่ะค่ะ อยู่ที่หลังบ้าน ค่ะ ก็เป็นหยังคือจั่งได้มาเลี้ยงแบบนี้นะคะ ก็จะได้มาฟังกันนะคะว่า เออ ตอนที่ไอ้พ่อเพิ่นซื้อไอ้แพะนะคะมา สิบสาม ตัวนะคะ ที่ว่าในคลิปที่แล้วที่บอกไปนะคะ ค่ะ ที่จริงแพะตัวนี้ก็ อ่า เป็นเจ้าของเก่านะคะ เจ้าของเก่าที่ว่าพ่อเพิ่นซื้อกับเจ้าของเก่านะคะ แล้วทีนี้แม่เขาก็เลยได้ตายนะคะ แม่เขาก็เลยได้ตาย เขาก็เลยแบบว่าแถมแพะตัวนี้นะคะ มาให้แม่ มาให้พ่อกับแม่นะคะ ได้แถมแพะตัวนี้มาแบบมาให้เลี้ยงนะคะ แบบที่นี่แม่ก็เลยได้เอามา ได้เอามาแล้วก็เขาก็ยังเข้า เข้าหมู่บ่ได้นะคะ เข้าพวก เข้ากับหมู่บ่ทันได้ได้ค่ะ ก็เลยได้เอามาเลี้ยงอยู่ในบ้านนะคะ ก็เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็ ก็ติดคนซะจ้ะ ติดคน ก็กินนม ซื้อนมนะคะ เขากินนมอิหยังนะคะ เขา เขาก็กินนมไอ้ เขาเรียกอิหยังอะ นมวัวบ้านเราน่ะจ้ะ นมกล่องน่ะค่ะ ซื้อนมกล่องให้เขากินเลยนะคะเนี่ยค่ะ เขาได้กินนมกล่องนะคะ ค่ะ เป็นหยังคือจั่งบ่เอาไปกินนมในส่วนที่ตัวไอ้แม่ที่ว่าคลอดลูกนั่นนะคะ ก็เพราะว่าช่วงนั้น ช่วงนั้นแพะที่ว่าซื้อมาเลี้ยงนะคะ ก็ยังบ่ทันได้มีตัวใดที่ว่าคลอดลูกนะคะ ก็เลยได้เอามาเลี้ยงอยู่บ้านจ้ะ ก็เลยได้เอามาเลี้ยงอยู่บ้านไปก่อน ก็แม่ก็บอกว่าอีกประมาณเดือน เดือนกว่านะคะ เดี๋ยวก็จะเอาไปเข้ากับหมู่แล้วนะคะ ก็ ก็ลองเอาไปแบบว่า ไปอยู่กับหมู่น่ะจ้ะ ว่าจะอยู่ได้บ่แบบนั้นค่ะ ว่าจะเข้ากับหมู่ได้บ่ แบบอยู่ส่วนมากก็อยู่แต่กับคนแบบนี้นะจ๊ะเนาะ ค่ะ ก็จะมีเสียงไก่นะ เสียงไก่นำนะคะ ก็เลี้ยงไก่อยู่หลังบ้านจ้ะ หลายตัวอยู่นะคะ กับแพะนี่ แพะเขาก็เลี้ยงง่ายนะคะ เขาก็เข้าได้กับทุกอย่างนะคะ ก็อย่างเช่นนะคะ อย่างเช่นจะเลี้ยง จะเลี้ยงรวมกันกับไก่ก็ได้ค่ะ กับแมวก็ได้ค่ะ หรือว่ากับเป็ด แต่ว่าหมานี่นะคะ เขาเข้ากับหมาได้ แต่ว่าหมานี่ถ้าเกิดเห็นนะคะ เห็นกัดนะคะ หมาบ้านเรา หมาไทยนี่ดุนะ หมาไทย แต่ว่าหมาฝ-หมาฝรั่งนี่บ่ดุนะคะ แม่นบ่คะที่พินเคยเห็นมา หมาฝรั่งถือ ถึงแม้ว่าจะตัวใหญ่ขนาดใดนะคะ ก็บ่กัดนะคะ ค่ะก็คือว่านะจ๊ะเนาะถ้าเกิดใครสนใจอยากเลี้ยงก็ติดต่อมาได้นะคะ ถ้าเกิดบ่รู้ว่าจะเลี้ยงอิหยังเป็นอาชีพเสริมหรือว่าจะเป็นอาชีพหลักก็ได้นะคะ การเลี้ยงแพะนะคะก็ก็ได้เลี้ยงง่ายอยู่จ้ะก็ลองศึกษาดูนะคะว่าเออถ้าเกิดสนใจก็จั่งค่อยเลี้ยงกันนะคะ ค่ะก็มีมาให้ชมแค่นี้นะคะ ถ้าเกิดใครเห็นคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่าดีนะคะก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเลยนะคะก็ขอบคุณ YouTube เก่า YouTube ใหม่ที่เขามาให้เป็นกำลังใจแล้วก็ได้ทำคลิปใหม่ๆได้ให้ชมกันจ้ะ
ค่ะตามไปเบิ่งคลิปเก็บตกกันนะคะ บรรยากาศสวยๆ ภาพงามๆนะจ๊ะ <laughs>